ไปไหนครับวันนี้
ไป ญี่ปุ่น แต่ว่าจะไปสิงคโปร์ก่อน
ฮะสรุปไปไหนเนี่ย
ไปญี่ปุ่น
ไปไปทำอะไรที่สิงคโปร์
ไปเปลี่ยนเครื่อง ไปกินอาหาร ไปถ่ายรูป นี่ไงว่าลองดูดิ
ดูสิ อ่ะดูดิมานี่มานี่มานี่
อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ใช่หรือเปล่า
เค แอล เค แอล นี่นี่นี่ จะทิ่มตาอยู่แล้วนี่มานี่มานี่
ไม่เขากำลังงงว่ามันเคาน์เตอร์ตรงไหน
นี่ไงครับนี่ไง เค กับ L นี่ไง เคาน์เตอร์เขาเปิดหรือยัง มามานี่
มารอเคาน์เตอร์เช็คอินยังไม่เปิดสักอันเลยอ่ะดูชีดูชีนี่มันจะไม่เปิดเลยอ่ะ
เออไม่เปิด
เรามาเร็วไปเหรออ้วน แต่มันก็ไม่บอกนะว่ามันเป็นของสิงคโปร์แอร์ไลน์นี่ไง นี่เปล่า อืม วัน
เคสิบหกเลย
น่ารักไหม หายไหม
ติดอะไรเต็มไปหมดเลย
จะหายไหม ไม่หายหรอกเนาะ ง่วงนอนจังเลย
เชื่อ
อ่ะเดี๋ยวเขาถ่ายเธอ
จับข้างหน้าเขาอยู่นี่
มีอ้วนเหมือนคนถาม เธอจะถามอะไรเขาอีกปะ
ไม่
อาหารนี่เขาจะบนเครื่องให้เลือกใช่ไหมคะ ไม่ว่าแต่ปกติมันจะเป็นอาหารบุฟเฟ่ต์แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นแบบไหนนะคะ ดูดิ
เต็มตัวไปหมด
หนักอ่ะ ของเยอะอ่ะ
ไปยัง อ่า
ขอถ่ายเป็นรูปได้ไหม เอาไหม ง่วงไหม
ง่วงมากหลับไปสองรอบ
<laughs> ไม่เห็นง่วงเลยหน้าตาสดชื่นมาก โกโก้
โอ้ ไปไหนครับ
หาตมเหรอตมขาเข้าเอ้ย
เลือกได้หมดเลยจะไปทางซ้ายหรือขวา อยากไปช่องไหนครับซ้ายหรือขวาครับ ไป ถึงแล้วข้างในแล้ว
เราจะต้อง เราจะต้องไปตามเกตของเราเลยป้าหรือว่าแล้วแต่เราว่าเราจะไปไหนก็ได้
แล้วแต่เราครับ
อ๋ออ๋อนี่เหรอที่เธอบอกอะว่ามันมีแบบ พวกปลาไหลพวกอะไร พญานาคอะไร
ใช่นี่ไง
มันก็จะมีช็อปต่างๆใช่ปะ
ใช่ครับ
จริงๆเราต้องเลี้ยวขวาครับแต่ว่าถ้าจะไปเที่ยวทางซ้ายก่อนไหมล่ะ
ได้หมดครับ
ไปเที่ยวทางซ้ายก่อนก็ได้ โกโก้
ไป
มาส่งใกล้ๆ นี่ แล้วก็มาดูสองร้อยยี่สิบ แล้วจ้ะ อืม อร่อยมาก ใส่ซอสมั่วๆแต่ก็อร่อย
กินแล้วกัดครับ
อร่อยหรือว่าหิวก็ไม่รู้
กัด
ก็ตกใจ
น้องร้องหาทำไม
อ้วนมันผิดที่ จริงๆเราต้องไปนั่งฝั่งขวาของเครื่องบินเราไม่ได้เอาต้องการ เอ บี นี่ เราอยากดูวิวกัมพูชาไม่ใช่หรอ
วิวอะไรนะ
โอ้ยเซ็งเลย
วิวกัมพูชา
คือเขาเข้าใจว่าเราอยู่ติดปีกฝั่งขวาไง
คืออะไรวิวกัมพูชา
แต่ว่ามันติดปีกฝั่งซ้ายไง
กัมพูชาอยู่ฝั่งนี้เหรอ
มันต้องอยู่ฝั่งขวาครับถ้าฝั่งซ้ายมันจะไม่เห็นอะไรเลยมันเห็นแต่ทะเล
Hello, how are you? Welcome aboard.
Good.
This way, please enjoy flight, sir.
Yes. Thank you.
Good evening, welcome aboard.
ไป นี่แหละอ้วนตรงนี้แหละ business นี่แหละครับ เดินโคตรไวเลยตัวน้อย sixty sixty
Thank you. Welcome on board.
Thank you.
อ่า chicken meatball with mashed potato คืออะไร น่ากินมากเลยอ่ะ กินดีนะ
อันนี้อะไรครับเนี่ยอันนี้อะไรครับ
Red wine จ้า
A few moments later.
ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหน
ตอนนี้เราเข้ามาใน gate แล้วนะคะ เราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันควรจะเดินออกไป อ่า เดินเล่นอะไรได้ แต่เราก็กลัวอะไรไม่รู้เราก็เดินเข้ามาก่อนเลย <laughs> สุดท้ายก็ไม่รู้จะทำอะไรจ้า ดูบรรยากาศ คือทุกคนก็คือมารอขึ้นเครื่องหมดเลย ไม่มีอะไรทำ
เราอยู่กันที่เกตเท่าไหร่ เอห้า
อือฮึ ซึ่งเครื่องเราออกกี่โมงนะ
หืม
เครื่องเราออกเที่ยงคืน <laughs> แต่เรามารอตั้งแต่สี่ทุ่มสิบห้าแล้วจ้ะ
จับมือถือหน่อยยังอยู่ไหม อยู่นะ ไป สิงคโปร์ลา ลาว ไม่รู้ครับ นี่เขาจะบอก ก็จะมี
สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ เจ็ดสิบหกปี
ครับ
นี่ค่ะ
ครับ คนไทยเนี่ยเธอ <laughs> คนอะไร
โหอ้วน
อะไรครับ
ไกลมากเลยครับ
ตื่นเต้นไหมครับ
เอาได้คิดได้ดูประชัน
หึ
ได้เห็นไหมไม่ได้ดูเลยเนาะ
Excuse me please.
Good evening, welcome on board. Be careful, sir. May I help? You're welcome. อืม
อืม มันสายมันติดไงโอ้กว้างจัง
มีผ้าห่มด้วยนะ ปรับเก้าอี้ตรงนี้ โอ้ยปรับเก้าอี้ได้เยอะมาก
แต่ข้างหลังไงครับดูต้องดูข้างหลัง
ไม่เป็นไร มันเป็นที่ของเรา มันปรับได้
อ๋อกว้างอยู่โอเคกว้าง
<laughs> ดูนี่ ดูวิวนี่อุ้ย วิว วิวดีมาก
A few moments later.
ถ่ายยัง
เดี๋ยวนี้เวลากี่โมง
ขณะนี้เวลา ที่จากสิงคโปร์ก็จะเวลานี้ สำหรับสิงคโปร์นะ นี่ อีกหนึ่งชั่วโมงสี่สิบเอ็ดนาทีแล้วก็จะถึงแล้ว แล้ววันนี้เราก็จะมากินข้าวกับ นี่เลย ก็มีโยเกิร์ตกับผลไม้ ขนมปัง orange juice
ทำอะไรครับ
เพื่อความสวยก่อนลงเครื่อง เป็นยังไงคะ มีความรู้สึกอย่างไรบ้าง
ง่วงนอน ง่วงนอนมากครับ
ฉันเฟรชแล้วจ้า พร้อมเที่ยว Go มีมุมไหม ตัวลงเครื่อง ใกล้สว่างแล้วค่ะ ยังยังยังไม่ถึงแป๊บนึง ทาลิปก่อน